สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship เนาะ EP ที่ 187 นะคะ ก็ 187 เนี่ยเราก็จะมาสับไพ่นะคะ ตัดออกมาครึ่งนึง แล้วก็อ่านเหมือนเดิมเนาะ ก็คิดว่าเฮ้ยทำมาแบบเกือบจะ 200 EP แล้วนะคะ ก็คงจะเยอะ <laughs> เยอะเยอะเหมือนกัน พอย้อนกลับไปดูแล้วก็นาน แล้วก็เยอะเหมือนกันเนาะที่เราแบบเดินทางมากับเส้นทางของ situationship นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เอ๊ะ ถ้ามันถึง EP ที่ 200 แล้วยังจะมี 201 หรือเปล่านะคะ หรือว่าเค้กจะลองอ่านเป็นซีรีส์แบบอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มา เดี๋ยวเค้กสับไพ่เดี๋ยวตัดออกมาครึ่งนึงนะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะ โอเค ตอนนี้ตัวคุณดูเหมือนจะ เป็นควีนดาบ ควีนดาบคือคนที่ ฉลาด เวลาจะพูดจะคุยอะไรเนี่ย จะคิดเป็นจริงเป็นจัง คือเหมือนกับจริงจังกับชีวิตนั่นเองนะคะ ใครที่จะเข้ามาคุยเล่นๆ หรือแค่จีบ แล้ว จีบๆ คุยกันเจอกันทานข้าวไม่พัฒนา คุณจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากคุยอะ เสียเวลา เพราะว่าจริงๆเรามองไปที่อนาคต เราต้องการคนที่ มี potential หรือมีศักยภาพที่จะ โอเค พูดคุยกันทำความรู้จักกันในระดับหนึ่งและรู้สึกว่าคลิก อ่ะ งั้นมาตกลงคบกันเป็นแฟน แล้วถ้าเป็นแฟนแล้วไม่รอดอะไรยังไงว่าไปจะเลิกกัน อ่ะ เป็นเพื่อนว่าไป แต่ไม่เอาที่แบบมาคุยแล้วไม่มีสถานะ เพราะคุณจะรู้สึก คุณอยากจริงจังกับชีวิตแล้ว แล้ว ถ้าจะแค่มาคุยเล่นนะ ไม่เอาดีกว่า ในขณะที่ตัวเขาคนที่คุณ มีใจหรือเคยมีใจเนี่ยค่ะ เขาอยู่ใน Energy the Fool คือไม่อยากคิดอะไรมาก เหนื่อยกับชีวิตประจำวัน เหนื่อยกับงานกับครอบครัวชีวิตส่วนตัวเหนื่อยกับตัวเองเหนื่อยแล้ว ไม่อยากคิดอะไรมากในเชิงของความรักหรือการรับผิดชอบความรู้สึกของผู้อื่นเพิ่มเติม เขาก็เลยเหมือนกับอยากชิลๆมากกว่า ไม่อยากคิดจริงจัง ไม่อยากมองอนาคตไกลๆ ขอคิดแบบ อนาคตแบบเดือนต่อเดือน หรือคิดอนาคตแบบ 3 เดือนแบบนี้ดีกว่า แต่คุณน่ะ คุณต้องการ long term relationship ดูนะไพ่เขาเป็น The Fool ใช่ไหม อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ชิลๆ ขอชิลๆ ไม่อยากคิดมากในขณะที่คุณเป็น Queen เลยนะ และเป็น Queen of Swords ด้วยนะคะ เขารู้ว่ามันเหมือนกับ สิ่งที่คุณต้องการอะคืออะไร เขารู้นะ แต่ตัวเขาดันไม่มีสิ่งที่คุณต้องการ คือให้ไม่ได้ในตอนนี้ ไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการมันจะเป็น commitment หรือการคุยจริงจัง หรือการ text ไปแล้ว text กลับอะไรเงี้ย หมายถึงว่าส่งข้อความไปส่งข้อความกลับอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ไม่สามารถปล่อยคุณออกไปจากชีวิตได้ คืออยากขอให้อยู่ อยากขอให้มีเขาอยู่ในชีวิตคุณน่ะ เป็นส่วนหนึ่งนิดๆก็ได้ อย่าหายไปจากกันแบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา คิดถึง แต่ถามว่าพร้อมจริงจังอะไรไหม ก็ไม่พร้อมนะ ในขณะที่คุณน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเคยให้โอกาสเขามาแล้ว ตั้งกี่ครั้ง บางคนให้โอกาสมา4ครั้งแล้วนะคะ หมายถึงว่าไปๆกลับๆอย่างเงี้ยมา4รอบแล้ว จนรู้สึกว่า ฉันไม่เหลือโอกาสอะไรจะให้เธอแล้วนะ <laughs> ประมาณเนี้ยค่ะ เขาไม่ยอมพูดคำว่ารัก ไม่ว่าในใจจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกเนี่ย เขาจะไม่ยอมพูด และภายในเร็วนี้ก็จะยังไม่พูด เพราะว่า อย่างที่บอกขึ้นต้นมาด้วยไพ่ The Fool เนี่ย ไม่พร้อม ไม่พร้อมจริงๆที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใคร และถ้าเขาพูดคำว่ารักออกไป เขาไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง มันก็เลย สถานการณ์มันบีบให้คุณรู้สึกผิดหวังนะคะ ผิดหวังในตัวเขา ผิดหวังกับ สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ทั้งที่คุณน่ะมองเห็น potential ในตัวเขานะ มองเห็นศักยภาพในตัวเขาว่า เฮ้ย แล้วถ้าเราได้คบกันน่ะ มันจะไปได้ไกลนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเขาอาจจะยังไม่อยากมองจุดนั้น คุณก็เลยรู้สึก คล้ายๆใจกับอุดมการณ์ของคุณมันไม่ไปด้วยกันนะคะ อุดมการณ์ของคุณคือ ก็เราต้องการอะไรที่มันมั่นคงชัดเจนมีแบบแผนเนาะ แล้วก็จริงจังไปในอนาคต แต่คนที่เรารักเนี่ย เขาดันยังไม่อยากจริงจังในอนาคต คุณก็เลยเหมือนกับรู้สึกผิดหวัง และไม่แน่นะ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ งั้นพอแล้วแหละกับคนเนี่ย เขาไม่มีความสุข ส่วนตัวเขาเอง ชีวิตเขาเองไม่มีความสุขอะค่ะ คุณเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจเขานะ จริงๆ เป็นรอยยิ้มเล็กๆ เป็นความสุขเดียวที่เขามีในทุกๆวันน่ะ แต่เป็นแค่เรื่องเล็กๆ เค้กอย่างที่เค้กบอกชีวิตส่วนตัวเขามันไม่ได้ มันยุ่งยุ่งวุ่นวาย แล้วมันไม่ได้มีความสุข มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถ คล้ายๆ เขาไม่สามารถ control ชีวิตตัวเองได้อะตอนเนี้ย ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าคุณจะไปพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ พยายามรักเขาแบบเป็น one sided relationship จากคุณคนเดียวอะไรเงี้ย คุณก็เอางั้นมันก็ไม่แฟร์เนาะ แล้วยิ่งไพ่ Queen of Swords เนี่ย energy คุณแบบชัดเจนมากนะว่าคุณต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเลยรู้สึกว่าถ้าเขาให้ความแฟร์คุณไม่ได้อะ งั้นคุณไม่อยากจะพยายามต่อแล้วนะ คือพอแล้วดีกว่า อย่างที่เค้กบอก energy มา เขาก็เหมือนเดิมนะคะ ยังให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้ แต่ไม่อยากปล่อยคุณไป ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าอะถ้ารอบนี้กลับมาคุยแล้วหายไปอีก แล้วไร้เหตุผลน่ะของการกลับมาและการหายไป ไม่มีคำอธิบาย คุณก็ไม่อยากให้โอกาสเขาอีกแล้ว Six of Cups กลับหัวเนี่ย คล้ายๆกับว่าคุณจะ ตัดเขาออกจากหัวใจคุณแล้วจริงๆ อันนี้คือตัดจริงแล้วเนี่ย ตัดจริงแบบอ่ะงั้นฉันไปข้างหน้าของฉันละ Queen of Swords เป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ด้วยนะ นึกถึงผู้ชายเก่งผู้หญิงเก่งที่ชีวิตก็ไม่ได้ต้องการใครอ่ะ ถ้ามีแล้วไม่ดีไม่มีดีกว่า energy นั้นเลยนะคะ เขาไม่สามารถรับเรื่องเครียดหรือเรื่องอะไรที่มันดราม่าเพิ่มได้อีกแล้ว คือชีวิตเขามันตอนนี้มัน9มันจะ10เต็ม10อยู่แล้วอะค่ะ ตอนนี้9ดาบจะ10ดาบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่สามารถจริงๆที่จะยอมรับ อะไรที่มันแย่ๆเพิ่มเติมได้อีก ในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามคือทำไม่ได้แล้ว เหมือนคล้ายๆมีแก้วอยู่หนึ่งใบน้ำก็ปิ่มๆแล้วจะล้นแล้วตอนเนี้ย คุณก็เลยนี่ไง คุณจะมาโฟกัสที่งานเงินและการวางแผนอนาคตเพื่อดูแลตัวเองในแบบของตัวเอง เค้กรู้สึกว่าคุณ hang on คุณรอคนคนเนี้ย มานานพอสมควรนะ ไม่ต่ำกว่า 7-8 เดือน รอคือ รอเขากลับมาชัดเจน รอเขาไปเคลียร์ปัญหาตัวเอง รอใช้คำว่ารอแล้วกันเนาะ แบบภาพกว้างๆ ในเมื่อรอแล้วแบบมันไม่ได้อะไรอ่ะ คุณก็เลยงั้นอ่ะ ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องก้าวกลับมา ไม่ต้องเข้ามาทำอะไรให้อีกแล้ว เดี๋ยวฉันดูแลตัวเองเอง ความรักถ้าเธอให้ฉันไม่ได้ไม่เป็นไร ฉันจะเอาไอ้ที่ฉันให้เธอกลับมาให้ตัวเองเอง ประมาณเนี้ย นั่นไง พอคุณเดินหนีปุ๊บ ไม่ต้องการเขาในชีวิตแล้ว คือฉันอยู่ได้ เขากลับมาเลย ทันที ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมมา ตอนนี้พร้อมแล้ว จะเรื่องความรัก จะเรื่องงานเรื่องอะไรพร้อมสู้ เพราะชีวิตเราที่ไม่มีเธอ มันแย่มาก นี่คือ energy เขาต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตอย่างที่เค้กบอกว่า ในขณะที่เขาทุกข์หรือมีเรื่องไม่สบายใจ คุณเป็นความสุขเดียว เวลาที่เขาคิดถึงหรือนึกถึงแล้ว มันยิ้มได้อะค่ะ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจนั่นเอง เนี่ย เขาจะพอคุณหาย <laughs> ดูดิ ดูภาพนี้นะ เขาติดต่อมา บอกอยากเจอเดี๋ยวมาหา อย่างนี้เลยนะ อยากเจอเดี๋ยวมาหา ไปเที่ยวไหม ตอนนี้ว่างแล้ว เนี่ย มีว่างยาวเลย 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนี่ย จะไปอยากไปเที่ยวไหน เดี๋ยวไปเที่ยวกันเดินทางกันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบ ขอโทษนะ ไม่ค่อยว่างเลย อ๋อ เออ ติดต่อมา อ่ะ สบายดีเหรอ เออ เราก็สบายดีนะ คุณก็เอาไม่คุย อ่านไม่ตอบ <laughs> เพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าให้โอกาสอีก ก็คงจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก อย่างที่เค้กบอกว่าคุณให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้ว มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำเหมือนจะดี แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ดีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะขอเป็นแฟน บางคนน่ะ เขาถึงขั้นแบบขอแต่งงานเลยนะ ขอเป็นแฟน ขอแต่งงาน มี commitment ให้เลย พอมาเจอหน้าก็เซอร์ไพรส์เลย ขอแต่งงาน แล้วบอกว่า เออ เนี่ยตอนนี้เขาพร้อมแล้วจริงๆ แล้วดูคุณดิ คือเอาจริงๆนะ ถ้าเขาถึงขั้นซื้อของให้แล้วขอเป็นแฟน เค้กรู้สึกว่าคุณใจอ่อน คุณจะใจอ่อน เพราะสิ่งที่เขาแสดงออกและการกระทำเขามันจะชัดเจนนะคะ แล้ว energy Queen of Swords ของคุณเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้หลงคารมไปกับ เฮ้ย เธอสวยจัง เธอหล่อจัง วันนี้เรารักเธอนะ เราคิดถึง คุณไม่หลงคารมไปกับอะไรพวกนี้นะ แสดงว่าคนคนนี้จะต้องทำอะไรที่มันแบบ เขาเรียกอะไร come correct อะก็คือมาแบบที่ถูกต้อง มาพร้อม เขาเรียกอะไร ถ้าเราพูดภาษาที่มันชัดๆ ก็จะแบบมาพร้อมสินสอด มาขอแต่งงานวันนี้แล้วก็เอาสินสอดให้ดูเลยว่าเนี่ยบ้านที่ดินนะเงินสดนะ อย่างเงี้ย คือมันทำคือชัดเจนจนคุณไม่อยากปฏิเสธ หรือปฏิเสธไม่ได้นั่นเอง แต่คุณต้องเด็ดขาดนะ คุณต้องเด็ดขาดให้ได้เหมือน energy ที่เค้กดึงมาได้ อาจจะมีไม่กี่คนในที่นี้ที่ดูอยู่แล้วให้มันตรงกับเรื่องของคุณแล้วคุณทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าคุณทำได้จริง คุณจะได้ Ten of Cups จากเขา ครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์แบบมีลูกมีเงินอะไรอย่างเงี้ยมีสามี มีภรรยาที่ดี เดินเคียงคู่กัน และเนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเดินออกมาจากชีวิตเขา แล้วกลับมาแบบไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่คนเดียวได้ ไม่ต้องละไม่ต้องกลับมาทำอะไรดีๆให้ละ สุดท้ายเขาจะกลับมาทำนะคะ แล้วก็ไม่นานด้วยนะ หลังจากที่คุณตัดสินใจเดินออกมา เพราะ energy มันจะถูกตัดขาดไง แล้วเขาจะรู้สึกเมื่อคุณดึง energy คุณกลับ เนี่ยเขาจะไม่เจ้าชู้ไม่flirty กับคนอื่นนะคะ หลังจากที่มีการ commitment หรือตกลงเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือเป็นคนคนเดียวกัน เป็นคู่กันแฟนกันนะคะ ส่วนตัวคุณน่ะก็จะไม่มีเรื่องที่เหมือนกับ trigger ทำให้คุณไม่สบายใจอีกในเรื่องที่ว่าเอ้ตกลงเราเป็นอะไรกัน ฉันต้องเก็บเรื่องเธอมาคิดอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย คือความรู้สึกตรงนั้นคุณจะหายไปเลย คือมีแต่ความมั่นคงและความมั่นใจให้แก่กันและกันสำหรับเขาอ่ะคุณคือที่หนึ่งนะ ไม่ใช่ที่หนึ่งคุณคือหนึ่งเดียวและคนเดียว คุณสองคนอาจจะมีความที่แตกต่างกันมาก ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราลงเอยกันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเคยพยายามจะลงเอยกันมาหลายรอบละ สุดท้ายมันก็เป็นคุณที่แบบ work on it อยู่ฝ่ายเดียวอะในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนคล้ายๆคุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวทำดีอยู่ฝ่ายเดียว สุดท้ายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาคิดได้แล้วเขาอาจจะเป็นคนขี้เกียจไปบ้าง ขี้เกียจในเรื่องความสัมพันธ์นะคะเขาอาจจะขยันเรื่องงานเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่พอเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อะเขาขี้เกียจเพราะเขาเหนื่อยแล้วไงเออ แล้วพอตกมีการพยายามเนาะ put an effort มีการตกลงคบหาแต่งงานหรือเป็นคู่อย่างที่เค้กพูดไป คุณจะได้มีชีวิตที่มันค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะ แล้วตัวคุณน่ะยิ่งมีแฟนยิ่งฮอตนะ ยิ่งมีคู่ยิ่งฮอต ยิ่งถ้าคุณมีลูกแล้วอ่ะคุณจะดูไม่โทรมดูไม่อาจจะเป็นเพราะคุณดูแลตัวเองมั้ง ก็เลยจะยิ่งดูฮอตนะคะ ก็ระวังว่าแฟนของคุณเขาคนนี้เขาจะขี้หึงนั่นเองนะคะ อือฮึ เขาจะเหมือนกับ เขาจะยิ่ง โฟกัสไปที่งานแล้วก็เงินนะ เพื่อความมั่นคงของความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขานะว่าถ้าเขาแบบอยากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนั่นนี่เขาก็จะเนี่ยทำงานทำอะไรเงี้ย ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็จะให้ความร่วมมือดีนะคะ มีปัญหาอะไรก็คุยกันนั่นเองนะคะ จะไม่มีการเดินหนีออกไปจากชีวิตกันและกันอีกแล้ว การกลับมา union หรือการกลับมาคืนดีกันครั้งนี้เนี่ย มันคือ commitment แบบ long term commitment นั่นเองก็คือแบบ lifetime นะคะของ lifetime relationship ก็อะไรของเค้กวะ <laughs> ตัวเขาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของ คุณกับเขาเนี่ย เมื่อมีการ commit กันแล้วอ่ะ เขาจะทุ่มเทไปที่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน เพราะเขาอยากให้คุณสบาย อยากให้ครอบครัวของคุณและเขาเนี่ยมัน สมบูรณ์ perfect ซึ่งบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะเหนื่อยจนไม่มีเวลามา take care คุณอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันแบบเหมือนต้นไม้ไม่ถูกรดน้ำ แห้งเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย และต้องการที่จะ เหมือนกับให้เขามาบอกรักพาไปเดทพาไปเที่ยวเหมือนตอนที่มี commitment กันแรกๆ การที่รอแล้วไม่พูดเนี่ย เค้กมองว่ามันก็ไม่มีใครรู้หรอกนะ เพราะงั้นคุณอาจจะต้องคุยนะคะว่าเธอเนี่ยช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยววางแผนหาวันหยุดไหนได้ไหม แล้วไปเที่ยวกัน เราสองคนเนี่ยควรจะมีเวลาส่วนตัวบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเขาจะเก็บสิ่งที่คุณพูดเนี่ยไปคิดและวางแผน แต่บางครั้งต้องระวังคำพูดนะ ระวังคำพูด ถ้าตอนที่คบเป็นแฟนหรือแค่คุยๆ คุณอาจจะพูดนั่นพูดนี่ได้อะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นครอบครัวหรือเป็นคู่รักคนรักกันแล้วเนี่ยค่ะ เราอาจจะต้องยอมปรับแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของวิธีการพูดบางอย่างที่มันอาจจะทำร้ายจิตใจ เช่น แทนที่จะพูดกันดีๆว่าเฮ้ยวางแผนไปเที่ยวนะ นั่นนี่นั่นนี่อะ แล้วคุณไปใช้คำพูดประชดอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เขาคิดมากได้ คนคนนี้เป็นคนคิดเยอะคิดมาก เก็บโดยเฉพาะคนที่เขาแคร์เขาจะเก็บไปคิดเยอะนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูดิ สิ่งที่เขาตั้งใจก็คือทำงานหาเงินเก็บเงินเพื่อให้เป็น ten of coin อ่ะ ก็คือเหมือนกับไพ่10เหรียญนะคะ ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ในเรื่องของเงิน เรื่องของถ้ามีลูกอ่ะ ลูกก็จะได้เรียนในโรงเรียนที่ดีหรืออะไรประมาณเนี้ย คราวนี้เนี่ย ตัวคุณเนี่ย เมื่อลงเอยกับเขาแล้วถ้าคุณยังดูดวงกับเค้กอยู่เงี้ย ดูผ่านเนี่ยนะคะ ดูคลิปดูอะไรเงี้ย ลองไปปรับใช้นะ แล้วก็อย่าลืมนะ ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ความแซ่บในเรื่องของเรื่องบนเตียง หรือว่าเรื่องคู่ค่ะ ของคนสองคนน่ะ หาเวลาให้กันให้ได้ ไม่ว่าคุณจะมีลูกหรือไม่มีลูกทำงานหนักแค่ไหน หาเวลาให้ได้ อย่าละเลยเด็ดขาดนะ จำไว้นะ อือฮึ อ๋อ คุณจะเป็นคนที่เขารักและรักเขาตลอดไปนะ จากไพ่นะ แล้วตัวเขาเองอ่ะ เขาก็คือเหมือนกับ ตกหลุมรักคุณได้เรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน คุณเป็นเหมือน the star ของเขา เป็นคนที่เขา มองแล้วเขามองได้ไม่เบื่อ คุณเคยเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเขายังไงอะ แต่งงานกันไปอยู่กินกันไปเป็น10ปี คุณก็ยังเป็นคนนั้นอยู่ เนี่ย ตั้งแต่ผมดำจนผมหงอกประมาณเนี้ย ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยในวันที่เหมือนกับ ถ้าแต่งงานมีคู่ยิ่งมีลูกอะค่ะ เขาอยากให้คุณเป็นคนเลี้ยงลูกดูแลลูก เขาเป็นคนทำงานเอง ประมาณนี้ เนี่ย คือเขาอะ เขาเหนื่อยไม่เป็นไร เขาไม่สบายกายไม่เป็นไร แต่ขอให้ครอบครัวสบายก็พอ เพราะ เขาต้องการให้เขาเรียกอะไรตัวคุณอะ เป็นคนที่ มีเวลาให้ลูกอย่างเต็มที่ แล้วก็ดูแลลูกดูแลเขาอย่างเต็มที่ ประมาณนี้ เครู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นเหมือนโอสคูลหน่อยๆ หมายความว่าถ้าจะมีชีวิตคู่ก็คือจะเป็น masculine หาเงิน feminine ก็คืออยู่บ้านเลี้ยงลูกในช่วงที่เพิ่งคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นน่ะ แต่เคดู energy แล้วอะ เขารู้นะว่าคุณเป็นคนชอบทำงาน รู้ว่าคนแบบอยู่นิ่งไม่ได้ชอบหานั่นหานี่ทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่ห้าม แต่ตอนที่มีลูกเขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายเลี้ยงลูก อย่างน้อยก็คือ6ปีอะไรอย่างเงี้ย จนลูกโตอะค่ะ ประมาณนั้น แล้วเขาโอเคที่เขาจะต้องทำงานต่อเรื่อยๆจนแก่ หรือว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้คุณกับลูกและครอบครัวมันสบายและสมบูรณ์แบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาโอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ เพิ่งได้นี่มาทุกคน เคเพิ่งได้ไพ่Oracle มาแป๊บนึง อย่าล่วงนะ ปากกาล่วง นี่นะคะ ไพ่ Oracle เดี๋ยวมาดูกัน ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มีข้อความอะไรจากเขาถึงคุณไหม ไหนดูซิ ด้านหลังของไพ่จะเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าล่ะ ไหนดู ตัวเขาเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณคิดนะ ถ้าหากว่า วางทางนี้แล้วกันเดี๋ยวไม่เห็น ตัวเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณคิดนะคะ เพราะงั้นเนี่ยวันหนึ่งที่ได้รู้จักกันจริงๆ คุณล่ะจะยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเขาได้หรือเปล่า มีหลายๆเรื่องที่เขาจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้เป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อที่จะได้คู่ควรและเหมาะสมกับคุณนะคะ อะไรที่เขาพูดไปแล้วมันไม่ดีอ่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงอ่ะ เขาอยากจะเอาคำพูดเขากลับคืนมา อยากกลับไปแก้ไขอดีตนะคะ เอาละ There is a third party ความหมาย third party ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงบุคคลนะ แต่หมายถึง ไม่ใช่หมายถึงบุคคล หมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งมีกิ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ความหมาย third party นี่อาจจะเป็นใครก็ได้ พ่อแม่พี่น้องญาติเจ้านายลูกน้อง คนอื่นที่แบบอิจฉาในความสัมพันธ์นี้คือเป็นไปได้หมดนะคะ เรื่องของเราสองคนยังไม่จบ คือเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยมันยังไม่จบนะ มันจะมีตอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I feel you ฉันรู้สึกถึงคุณ คือคิดถึงนั่นแหละ ฝันถึงคิดถึงประมาณนี้นะคะ ก็โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ